ไป มาแกะกัน เราเห็น ขึ้นมากับตุ๊กตากระดิ่งหายไหม ชอบมากตุ๊กตากระดิ่งน้องสวย นี่ตุ๊กตาเก่าแก่แล้วที่เขาไม่อยากได้ มาจากช่อง เพื่อนด่าทั้งหมด เอาตัวไปเอามาทิ้ง มันต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าพูดไปมันคือของเศษหรือเปล่า ไม่รู้ ดูสิ เอามาทิ้งแล้วดินมันเข้าไปถอดดินก่อนนะทุกคน รอแป๊บ มาแล้ว มาแล้วนะคะทุกคน ไป เราจะอ่านคำพูดก่อนนะคะ สุวรรณวา กิ่งแก้ว บัวภูวัน วัน แล้วดูสิ สมุดคุณรวย ขี้คร้านอ่าน ไม่อ่านให้ฟัง มา ดูสิมันจะเป็นลายอะไร เขาไล่ดูอะไร แปลกๆนะ เหมือนกำไล โอ๊ย พี่ค่ะ ทำไมหน้าพี่เปื้อนมอมแมมแบบนี้ ขอโทษค่ะ ไป เด้อ เฮ้ย ทุกคน ตัวละแขน โอ้ หน้าใสจังเลย ใส่ดีกว่า ดี ก็จบเพียงแค่เท่านี้ แค่มองตาฉันนี่ก็ท้องทะเล แล้วพักกันแบบนี้นะก็ท้องทะเล กลายเป็นวันเค วันสตาร์พิเศษที่ทำมันได้วันเค นี่นี่นั่งรอเธอนาน บ๊ายบายนะคะ คือแต่นี่นะมันมีคนมาช่วย น้องแม็กไปแล้วไม่อยู่แล้ว แม็กก็คือไปเรียน นี่แต่มันใส่